อ่าวันนี้นะตอนเก้าโมงเราก็ออกมากันที่ หินตาหินยายและเกาะสมุย มากันแต่เช้าเลย
ดูนี่
เออมีตุ๊กตาลิงด้วย
ที่นี่ก็ไม่เห็นจะมีลิงของจริงเลย
มีก็เราไปเจอมาเมื่อวานไงอ่ะเราไปดูหินตากันนะเนี่ยหมาม้าเดินไปนู่นแล้วหินตา
เห็นตาที่เป็นแท่งๆตรงนั้น
ใช่แล้วหินตา เดินระวังนะเตอร์ มีทางขึ้นมาด้วย ตรงนี้หินตา โอ้เห็นชัดเลย
นั่นเหรอ
เออใช่ลูก
เห็นยายนั่นเหรอ
หินยายอยู่ตรงโน้นลูก
ไหนอะ
เดี๋ยวเราจะไปดูหินยายกันนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปหินตากันนะมานะตรงนี้หินตานะครับเกาะสมุยนี่มาถึงแล้วเย่
ได้
หินตา เหมือนไหม ใหญ่ไหม เออเห็นที่พักเราใช่ไหม
ตรงนั้นอะ
ใช่
ไกลๆไปถึงนู่น
เออตรงนู้นหินยายนะเดี๋ยวเราจะเดินไปกันโอเคมาจะถ่ายรูปกัน
มันมองไม่เห็นนะมองมองไม่
อ่าส่วนเนินนี้เป็นเนินหินยายนี่ เหมือนเนินอะไรตรงนี้ <laughs> แล้วก็มีร่องนะ เป็นร่องน้ำเข้ามาเลย รูปร่างเหมือนอะไรนะหินยายเนี่ย อืม ติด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  นี่หินยายนะครับ ดูใกล้ๆสิ โอ้ น้ำสวยเลย หินยาย ไปไหน
ว่าเห็นตาเห็นยาย
นู่นไงหินตาลูกนู่นหินตาอยู่นี่
เฮ้ยเห็นยาย
เล่า
อยู่
นั่น
ให้ฟังไหม
คู่กันเลยนี่หินยายอยู่นี่อ่า
เล่าให้ฟังไหม
เห็นยายเนี่ย
ประวัติว่าไงมะหินตาหินยาย
หินอ่าตาเครงกับยายเรียม
หิน อันนี้หินยายใช่ไหม
ใช่ลูก
จะไปสู่ขอลูกสาวให้ลูกชาย
อืม อืม
อ่าพอเสร็จปุ๊บมาถึงบริเวณเนี้ยน้ำน้ำน่าจะแรงอ่ะ
อืม
เรือล่ม
เหรอ
เออเรือล่มแล้วคนที่แบบมามาในเรือนั้นด้วยอ่ะก็กระจายไปเป็นพวกหินที่อยู่อ่าหมู่เกาะอ่างทองและหินพวกเนี้ยก็จะเป็นพวกคนที่มาในเรือ
อือฮะ อ่า อ๋อ
แล้วตากับยายอ่ะรอดนะ
อ่า
ตากับยายรอดชีวิตแต่รู้สึกว่ากลัวว่าบ้านทางเจ้าสาวจะคิดว่าตัวเองเป็นคนผิดคำพูด
อืม
ก็เลยโดด ฆ่าตัวตายกันทั้งคู่ก็จะเป็นที่มาของหินตานะคะ
เหรอ เออ อ่าหินตาตรงนู้น
ใช่
อืม
สัญลักษณ์ของเพศชาย
คนที่กระโดด
และ หินยายค่ะ สัญลักษณ์ของเพศหญิง
อืม
คนกระโดดใช่ไหม
ใช่ค่ะลูก เดี๋ยวมาค่อยเล่า
อ่าวันนี้เราจะมา ขี่มอเตอร์ไซค์รอบเกาะสมุยกันนะ ตอนนี้เราเริ่มมาที่หินตาหินยาย เราก็ขับมาประมาณสิบกว่าโล เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วเรือกันนะ ไหนขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเนี่ยแต่เตอร์อยู่ข้างหลัง
ร้อน
มาร้อน หลบแดดอยู่นี่
ร้อนนะ
ร้อนมาก ก็อยากนั่งหน้าแล้วอ่ะโอเคนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปนั่งที่ท่าเรือก็ได้ลูก นั่งเลยก็ได้มา โอเค เดี๋ยว ขับรถกันต่อนะครับ
ละปา
อ๋อซื้อตรงไหน นี่ตอนนี้มาอยู่ที่ท่าเรือซีทานแล้วนะ เราไปซื้อตั๋วเรือลูก
ใส่หมวกเดินไปเรื่อย ไม่ต้องถอดแล้ว เดี๋ยวหาย เด็กดื้อไม่มีใครซื้อเด็กอาบน้ำให้หรอก สั่งดีกว่า Shopee
มาไปคุย เออ ตอนนี้เราก็ขับรถกันมาถึงวัดพระใหญ่แล้วนะ ใกล้จะเที่ยงแล้วแดดร้อนมาก ขับมาเหนื่อยเลยหลงด้วย
ที่มีวงกลมอยู่ข้างหลัง
เออ
มันมียักษ์คอยเฝ้าไว้ด้วย
มียักษ์เขาเรียกท้าวเวสสุวรรณเฝ้าหน้าประตูลูก
ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่นี่นะวัด
แต่
พระใหญ่เห็นไหมเตอร์
มีวงกลมข้างหลังด้วย
ใช่มีวงกลม ธรรมจักร
ทำไมจะ
ธรรมจักรกะเรือสุพรรณหงส์ โอ้ใหญ่มากเลยไหมเตอร์ พระองค์ใหญ่ไหมลูก
ตรงใหญ่
อืม
ดูฮะข้างบนเตะ ใหญ่มาก
อืมพระข้างบนใหญ่มากเลย พระใหญ่นะครับ อ่ะไปไหว้พระมากันแล้วนะ แดดแรงมากวันนี้ เข้าวัดก็จะร้อนเป็นพิเศษหน่อย เราเข้าตอนกลางวันไงแดดร้อน เดี๋ยวเราจะไปต่อนะไปหาดเฉวง
ก็จะไปหาเจเจ
เตอร์จะกลับห้องอย่างเดียวครับหาเพื่อนน้องเจเจ โอเคเดี๋ยวเราขับไปกันต่อ
รักเจเจ
นี่ตอนนี้อยู่ที่เฉวงนี่มากินข้าวแกงร้านนี้ ยี่สิบบาทข้าวแกง หนึ่งอย่างยี่สิบสองอย่างสามสิบบาท <laughs> แล้วก็กินข้าวเหนียวมะม่วงร้านนี้ ข้าวเหนียวมะม่วง นี่สามสิบบาท ถูกสุดแล้วเฉวง ครับผมนี่ข้าวเหนียวมูนมะม่วง นะครับ ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะเดี๋ยวจะไปเฉวงแล้วไปละไมต่ออีก อืมไปขึ้นรถ
อ๋อ
อ่าตอนนี้อยู่ที่หาด อะไรนะ จุดชมวิวลาดเกาะ ใกล้ๆกับหาดเฉวงนะข้างหลังมันหาดเฉวงนี่หาดเฉวงตอนนี้ หาดเฉวง
ตรงนี้ลงไปได้
เตอร์เตอร์มันลงไปได้ใช่ไหมลูก
ใช่
เออหนูอยากลงไปไหม
เดี๋ยว
จะเดินลงไปปะ เนี่ยมีคนเขาลงขึ้นมากันนะเตอร์เห็นไหม มันเดินลงไปได้ดูวิวได้
เดินลงไปไหมหมา เดินลงไป
หาดเขายาวเนาะ
ใช่ มีที่นั่งพักที่เตอร์ หาเรื่องนะคลิปไม่ค่อยได้ถ่ายไงมาครั้งนี้แบบมัวแต่เล่นทำนู่นทำนี่ พอได้เดินได้อะไรหน่อยถือกล้องหน่อยเอาถ่ายคลิปมั่งเลย
แล้วตอนขาขึ้นล่ะ
นั่นน่ะสิ
จะกี่หอบดีเตอเตอร์
อะไร
มามาจะสักกี่หอบดีวะเนี่ย
จะขึ้นเหรอมันมีทางขึ้นแบบบันไดตรงๆไง
นี่
บันไดน่าจะ เสี่ยงกว่า
จุดชมวิว เขาเรียกว่าอะไรนะมา
ชมวิว
จุดชมวิวหินลาดใช่ไหม
เออ
เออ เกาะสมุยนะ
ถ้าลงไปได้อีกแต่
เห็นหาดเฉวงด้วย
ตรงนี้ เป็นหิน
เออเดินลงไปข้างล่างข้างล่างเป็นหินนะ
เหนื่อยแล้ว
ไม่มีชายหาดไม่ได้เป็นทรายเนี่ยเป็นหินหมดเลยเนี่ยข้างล่าง
หักหินนะลูก
เป็นหาดเป็นหินหน่อย
เขาถึงเรียกหินลาดใช่ไหม
เออ หิน ตรงตรงนั้นมีที่ร่มๆอยู่แหละอ่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ
มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ทางเดินคืออะไร
ทางเดินลงไปข้างล่างไงเตอร์
ป่าเลย
เออ เข้าป่าเลย
ป่าเย็นมากเลย
เย็นมากเลยนะ อ่า ก็พาน้องวอเตอร์เดินลงมานะจากข้างบนจุดชมวิวริมถนนนะ
ทางนี้มันยาก
เออมีทางเดินบันไดลงไปด้วยนะลงไปที่ตรงนี้เป็น
แต่ทางนี้ไหม
หาดหินหินลาด ส่วนทางนี้อ่ะทางเดินยากกว่าไหมเตอร์
ยาก
ไม่ยากเนอะเออมีที่สวยๆด้วย จุดชมวิวหินลาด เป็นคนที่บรรยายอะไรไม่ค่อยได้เรื่องนะผม
เตอร์
ก็จะมาถึงอย่างเดียวแหละ
รีบมานั่งเลยจอด
สวยมากนะทางนี้อากาศดีด้วยลมเย็นด้วย
เตอร์หินแตกเนาะ หินแตกอ่ะ
หินมันเหมือนแบบแตกๆใช่ไหมเตอร์หินมันร่อง
แตกเพราะอะไรลมใช่ไหม
ๆเกิดจากน้ำจากลมกัดเซาะ
ลมน้ำ
แกรนิต
ไม่ลื่นด้วย
เออไม่ลื่นนะโอเคมา วนหนึ่งรอบ กลับมาถึงหาดละไมเลย โอเคนี่ถึงที่พักแล้ว เข้าที่พักก่อน ใช้เวลาไปเยอะอยู่พอสมควรนะวันนี้ เราใช้เวลากันไปประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะในการเดินทางรอบเกาะสมุยหนึ่งรอบ แล้วเที่ยวด้วยอะไรด้วย อ่าตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่านะเราก็พาย ซับบอร์ดกันออกมานี่ มาหาหอยเสียบกัน ตอนนี้ขุดรูอยู่
ตอนนี้เตอร์เตอร์ทำแบ่งครึ่ง
เออกำลังขุดหาหอยอยู่นะ
นี่
หมาม่าก็หาอยู่โน่นทางโน้น ฝั่งนู้นก็มีคนหากันอยู่นู่นน้องๆเขาหาหอยกันอยู่ เออ เขาได้กันเยอะด้วยอ่ะเรายังหาไม่ได้กันเลย นี่ยังหาหอยเสียบไม่ได้สักตัวเลยนะหามานานแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราหาหอยเสียบกันก่อนนะตรงนี้ โอ้เขาหากันแนวแนวชายฝั่งนะประมาณตรงนี้แหละเท่าที่ดูเขาอยู่ตรงนู้นนะนะ แต่นี่ขุดมาตั้งนานก็ยังไม่เจอเลยครับตัวเขาใช้มีช้อนมีอะไรตัก ใช้ช้อนตักเอาอะ ตักทรายนี่เราใช้มือไง วันนั้นมาหาไปรอบนึงกับน้องเตอร์เตอร์ได้ไปสองสามตัวหาตั้งนานเป็นชั่วโมงเลย โอเคเดี๋ยวเราหาหอยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูไงไปหาหอยร้านหา
มาจับอะไร แม่ชอบหลุมมากๆเลย เพราะหลุมมันสวย ว้า
ก็ยังหาหอยกันอยู่ มันจะมืดแล้ว เดี๋ยวเราไปตามพ่อลูกกลับโรงแรมดีกว่า
อะไรอ่ะ
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
กลับได้แล้ว
ไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ
มันมืดแล้วตัวไม่งั้นเขาเดินกลับนะ
ไม่ได้ ไม่ได้เลยเตอร์เตอร์ทำไงอ่ะ
เข้าห้องไหม
ไม่ต้อง
นะ
ไม่ใช่
ไม่มี เราก็ต้องกลับกันแล้ว เดี๋ยวเราต้องออกไปหาข้าวกินอีกมันมืดแล้ว น้ำมันเดี๋ยวน้ำมันหมดหรือเปล่า หืม
ก็ด่าก็ด่าจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด โอ้
อ่ะวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วเนาะที่เราจะมาเล่นพายเรือกันตอนเย็น
นั่นมีใคร
พรุ่งนี้เราก็ต้องบินไป
นั่งอยู่ตรงนั้นด้วย
กลับบ้านแล้ว
มีใครนั่งอยู่
ดูเหงาเหงาเนาะ
ชี้ครับ ใช่เงาเงา อ้าว เราก็มาพาย ซัพบอร์ดกันอีกแล้วนะวันนี้ <laughs> เราพายกันทุกวันเลย
ไปไหนเนี่ย
พายไปเรื่อยๆลูก
เนี่ย
เราจะไปดูทุ่นนะตรงนั้นมันมีทุ่นอยู่
คนจะมาอะไรอะไรสองสามวันนะ
เออ ไม่ใช่หัวคนเนอะ น่าจะเป็นทุ่นนั่นแหละ เป็นไงบ้างม้าทริปนี้
สนุกนะ
สนุกใช่ไหม
สนุกปกติแหละ สมุยก็ยังคงเป็นสมุยเหมือนเดิม
มาแต่นะ
ใช่
ที่ไม่เคยเปลี่ยน
ไปเยอะ
เปลี่ยนที่เรามี
มีหมามาตัวนึง
มีใครมาเนี่ย
<laughs> มีหมา
มีใครเนี่ยมาเนี่ย
เตะ
เตอร์
เออใช่ไหม
<laughs> นางงอเตอร์
แล้วก็คนเล่นน้ำกันเยอะเลยอ่ะอาบอาบน้ำเออเธอเล่นทะเลอ่ะพอแล้วมั้ย
ไหนปะสานะ อ่าโอเค
รถน้ำมันหมดนะ นี่มาเติมน้ำมันตรงนี้เลย ตรงหาดละไม เดี๋ยวเติมให้ เป็นตู้น่ารักมากเลยตู้ของปตทเติมสี่สิบบาท
ขอขอบคุณที่ใช้บริการ
แต่ว่าเร็ว
วันศุกร์นะคะ คืนวันศุกร์ เป็นคืนวันศุกร์ที่สงบมาก
อ่าตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องกันแล้วนะ เมื่อกี้เราไปกันที่หาดละไมถนนริมหาดนะ ก็อย่างที่เห็นนะเงียบมากเลย ปกติเมื่อก่อนก็จะมีคนเยอะมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบลงไปเยอะมาก แต่มันดีอย่างหนึ่งนะคือคนน้อยของก็ราคาถูกที่พักถูก เออดี